ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนพฤศจิกายน ซึ่งตรงกับขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดี ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้น เราจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้อง ดูฤกษ์ดูยามกันก่อน แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดี เขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปมงคล สำหรับวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จมีความติดขัดอยู่เสมอ ทั้งการงานการเงินโชคลาภก็จะไม่มีสิ่งดีๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวเรา เพราะฉะนั้นทุกคน ก่อนที่จะออกจากบ้านก็ควรจะตรวจดูตามตำราของโบราณได้บ่งบอกเอาไว้ว่า ในแต่ละวันนั้นควรจะทำอะไรก่อน ถึงจะมีโชคมีลาภ สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนสีที่เป็นมงคลวันนี้สีดำ กับสี ครีม สองสีนี้จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้วันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้การงาน การงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะยุ่งยากเกี่ยวกับในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกมากมาย ท่านทำงานวันนี้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะจ่ายค่าอาหารหรือว่าการกินการอยู่อาจจะมีคนมา ชักชวนให้ท่านไปรับประทานอาหารอันนี้อาจจะมีการที่เรียกว่าให้ท่านเป็นเจ้ามือ ให้ท่านระมัดระวังไว้วันนี้อาจจะมีรายจ่าย มากกว่ารายรับซะหน่อยในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์วันนี้ ก็ถือว่าดีพูดจาดีให้คำปรึกษาหารือได้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของความรักนั้นก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาสักหน่อยในวันนี้พูดจาอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังใจเย็นๆ อย่าพูดจา หรือว่าอย่าใจร้อนถ้าหากว่าใจร้อนแล้วอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีเทาสีน้ำตาล สองสีจะเป็นสีที่ดีติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือวันนี้มีโชคมีลาภที่ดี ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีท่านจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงดวงวันนี้ก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระวังสักหน่อยในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนให้ท่านระวัง ในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของคำพูดคำจาอันนี้ท่านระวังไว้ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเงินวันนี้รู้สึกว่าจะดีสักหน่อยจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านเรียกว่าการเงินวันนี้คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์จะไม่เดือดร้อนทำอะไรก็มีเงินมีทองเข้ามาหาท่านมีคนสนับสนุนท่านอีกด้วยในช่วงของวันนี้ คนรักวันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยทำอะไรต้องระมัดระวังพูดจาอะไรก็ต้องระมัดระวังไว้ให้ท่านใจเย็นๆไว้สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร วันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีดำกับสีน้ำตาลสองสีจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภในวันนี้การเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกันถ้าเป็นไปได้วันนี้คนเกิดในวันอังคาร ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่างานของท่านดีจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเก่าๆที่ท่านทำค้างๆวันนี้ท่านก็จะสะสางเสร็จสิ้นและจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีก ในเรื่องของการงานดีวันนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำท่านก็ยิ่งมีชื่อเสียง ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็จะดีท่านเคยให้ใครขอหยิบขอยืมไปในเมื่อช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้เขาจะเอามาคืนเป็นบางส่วน ท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินในวันนี้ ในเรื่องของคนรักอาจจะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยพูดนิดพูดหน่อยระวังวันนี้อาจจะมีการโต้เถียงเกิดขึ้นได้ในเรื่องของการทำงานที่เรียกว่าไม่ลงตัวกันนี่ก็คือสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีน้ำตาลสีควันบุหรี่สองสีนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้วันนี้หันหน้าไปทางทิศใต้ ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะดีในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระมัดระวังสักหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานที่ท่านทำวันนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะ มีเรื่องมีราวกับคนที่ร่วมทำงานให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่หรือว่าในเรื่องของการเงินการทอง วันนี้ก็ถือว่าดีการเงินนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองคนรักคนใคร่วันนี้ก็ถือว่าดีพูดจาดีช่วยเหลือทำอะไรก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนี่ก็คือท่านที่เกิด ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีเหลืองสีชมพู สองสีจะเป็นสีที่ดีสำหรับคนเกิดในวันพฤหัสประจำวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะยุ่งยากปวดหัว เกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะมีงานจุกจิกเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆวันนี้ ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน แต่ในเรื่องของการเงินดีวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยช่วยเหลือมีคนสนับสนุนท่าน ในเรื่องของคนรักวันนี้ถ้าหากว่าเพิ่งเจอเจอเพิ่งคบกันใหม่ๆก็ดีจะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ วันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนสีเขียว สีน้ำเงิน สองสีนี้ <coughs> จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวแล้วจะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานจะเหมาะกับการลงทุนท่านจะลงทุนอะไรดีวันนี้จะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จากเงินก้อนอีกด้วยการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงของวันนี้คนรักก็ให้ให้ท่านระวังวันนี้อาจจะอารมณ์ร้อนสำหรับคนรักพูดจาอะไรอาจจะมีเรื่องมีราวง่ายให้ท่านใจเย็นๆไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ <coughs> ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ สีที่เป็นมงคลสีน้ำตาลสีครีมสองสีนี้จะเป็นสีที่มีโชคมีลาภทำให้ท่านนั้นมีอำนาจมีวาสนาได้ ในช่วงของวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะดีมากๆท่านสมัครงานอะไรไว้หรือว่าท่านไปติดต่ออะไรไว้ท่านก็จะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการงานที่ท่านได้นั่นจะเป็นงานที่ดีอีกด้วยในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการเงินก็รู้สึกว่าวันนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไร ท่านก็มีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆคนรักคนใคร่วันนี้ดีนะวันนี้พูดจาดีทำอะไรให้คำปรึกษาหารือได้หยิบจับอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี